สร้างเงินหกหลักโดยไม่ต้องยิงแอดทำตามนี้ค่ะ ก็คือการที่เราพาตัวเองมาสร้างตัวตน การสร้างตัวตนก็คือการที่เราอะมาออกกล้องโดยโดยผ่านคลิปวิดีโอหรือไลฟ์สด โดยเฉพาะในทุกๆแพลตฟอร์ม และมาทุกวันซ้ำๆ มาทุกวันย้ำๆ มาเพื่อให้คนที่เขาไม่รู้จักเขาได้รู้จัก และที่สำคัญ เวลาเราออกมาสร้างตัวตน สิ่งนั้นจะต้องมีประโยชน์กับเขา เขาจึงจะติดตามเรา ถ้าคลิปนั้นหรือไลฟ์สดนั้นมันไม่มีประโยชน์ คนก็ไม่ได้สนใจไม่ได้อยากจะติดตาม แต่ถ้าเราทำสิ่งไหนที่ให้คุณค่า ให้บางอย่างกับเขา อย่างเช่นจากที่เขาไม่รู้ กลายเป็นว่าเขารู้ ทีเนี้ยเขาก็จะเกิดความรักเรา แล้วก็อยากมาเป็น เอฟ ซี มาติดตามเรา ลองนำสูตรลับนี้ไปใช้ดู เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขารักเราแล้ว เขาจะซื้อของหรือว่าสินค้าของเราง่ายขึ้น ถ้าคุณชอบพิมพ์ชอบใต้คอมเมนต์ ครูซะห์สอนมือใหม่สร้างตัวตนสวัสดีค่ะ